สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับครูต้อยกับคุณครูณัฐวุฒิอีกแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ คุณครูจะทบทวนให้นักเรียนแล้วกัน ส่วนคลิปนี้นะครับ คุณครูทบทวนให้นักเรียนแล้วกัน เรื่อง กลองยาว การ เรื่องกลองยาวนะครับ กลองยาว ว่ามีประกอบอะไรบ้างกลองยาวมีอะไรบ้าง กลองยาวก็จะมี สายสะพายกลองนะครับ อันนี้คือกระโปรงกลอง อันนี้คือหน้ากลอง อันนี้คือตัวกลองหุ่นกลองตัวกลองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทีนี้ครูจะมาทบทวนตั้งแต่แรกเลย นะครับ ตั้งแต่แรก วิธีการทบทวนที่ครูให้เคาะโต๊ะ จำได้ไหมครับนักเรียน มันจะมีลูกขึ้น กับสามบอม มีลูกขึ้นกับสามบอมเดี๋ยวเอาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ลูกขึ้นนะครับ นักเรียนมาดูนะครับ ลูกขึ้น ลูกขึ้นนะครับ ลูกขึ้นนะครับนับ8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 1อันนี้คือลูกขึ้นนะครับแล้วก็เข้า3บอม2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1เป็นไงบ้างครับนักเรียน ได้ไหมครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ พอ เราได้แล้วนะครับนักเรียน เราได้แล้วนะครับนักเรียน ทีนี้คุณครู จะมีการบ้านให้ หนูๆทำนะครับ การบ้านก็คือ ให้นักเรียน ให้นักเรียนนะครับ วาดภาพกองยาวพร้อมทั้งส่วนประกอบของกอง มาหนึ่งนะครับมาหนึ่งข้อหนึ่งชิ้น นี่นะครับ วาดภาพกองยาว ดูนะครับ ใช้กระดาษ A4 ก็ได้ครับกระดาษ A4 หรือกระดาษใบงานก็ได้ครับ ให้ นักเรียน วาด ภาพ กองยาว และส่วนประกอบ นักเรียนนะครับนักเรียนมาดูครูนะครับเดี๋ยวนักเรียนใส่ตามครูเลยก็ได้ วาดภาพนะครับกองยาวนักเรียนมาดู นะครับ อันนี้กองยาวนะครับ นี่นะครับ นักเรียนวาดไปพร้อมระบายสีให้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบนะครับ นี่พอได้เสร็จแล้วนะครับ อ้าวทีนี้ส่วนประกอบครับเราก็จะทำลูกศรชี้ ไปเลย อันนี้คืออะไรครับหน้ากอง นะครับ หน้ากองยาว หน้ากองยาวนะครับ อ้าว นี่ กระโปรงกองครับ กระโปรงกองยาว นี่อันนี้ก็คือ หุ่นกองยาว หุ่น กลองยาว อันนี้ นี่สายสะพายกลอง สายกลอง สายสะพายกลองนะครับ นี่ เดี๋ยวนักเรียนก็ระบายสีนะครับ ระบายสี ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ระบายสีเสร็จแล้ว นักเรียนส่งเป็นการบ้าน ในไลน์ครูประจำชั้น ได้เลยนะครับ ของวิชาดนตรี ครับ วิชาดนตรี ส่งในไลน์ใครอยู่ห้องไหนก็ส่งในไลน์ของครูคนนั้น ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูต้อยจะไปเอาที่ไลน์ในของครูคนนั้นครับว่าหนูส่งแล้ว นักเรียนลองทำดูนะครับ ลองทำดู วาดภาพพร้อมระบายสีตกแต่งให้สวยงามเลย ก็ อย่างอันนี้คือ หน้ากลองยาวนี่หน้ากลองยาว กระโปรงกลองเห็นเปล่านักเรียนหุ่นกลองยาวนี่ทั้งหมดหุ่นกลองยาวอันนี้ก็สายสะพายกลอง ครับ นักเรียนลองดูนะครับ ถ้าเสร็จแล้วระบายสีสวยงามแล้วนักเรียนส่งเข้าในไลน์ครูประจำชั้นเลยนะครับ ว่าส่งงานของครูต้อยครูณัฐวุฒิ นะครับ และส่วนคลิปนี้ ครูต้อยก็ทบทวน เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมส่งนะครับ แล้วคลิปหน้าครูต้อยจะให้ทำอะไรเดี๋ยวมาลองติดตามดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ครูต้อยขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ